สวัสดีจ้า Hello everyone. Come to join with me today. I have papaya salad with the fried noodle. 嚟啦，大家一齊食嘢，สำบายดีพี่น้อง พ้อกันคือเก่าจ้า เวลากินเด้อจ้า วันนี้ฉันร้อน อากาศหนาวนะ แต่ว่าวันนี้มันมีแดด เหงื่อแตกเหงื่อแตน โอ้ย ทำงานตื่นตั้งแต่เช้า ทำงานเพิ่งจะได้กินนี่แหละ ทำงานนะเสร็จแล้ว มัวแต่ไปทำกับข้าว ทำกับข้าว ทำนั่นทำนี่ ก็มาทำกินเนี่ย มาทำคลิปนี่แหละ 嚟啦，大家一齊食嘢啦，木瓜沙律同埋炒米粉。โอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากแหน่เด้อ ฝากกดแชร์ ฝากกดแชร์ ฝากซับสไครบ์นำเด้อจ้า อย่าลืมเด้อจ้า ใกล้จะถึง 1,000 คนแล้วเด้อ ใกล้แล้วจ้า ใกล้แล้วจ้า 就嚟1000人㗎啦，好快啦，好快嚟啦，ใกล้จะถึง 1,000 คนแล้วจ้า ซับสไครบ์นะคะ แซ่บ ส้มบักหุ่ง ปูปลาร้า ฉันใส่พริก 25 เม็ด โอ้ย รสจัด Spicy papaya salad. I put chili 25. And the Hong Kong fried noodle. โอ้ มาเด้อ แซ่บๆ จ้ะ ส้มบักหุ่งก็แซ่บๆ วันนี้ไม่อยากกินข้าวจ้ะ วันนี้อยากกินผัดหมี่ อยากกินผัดหมี่กับส้มตำ ถ้าแม่ใหญ่ทองม้วนไม่ออกมาก็จะถามหาแม่ใหญ่ทองม้วน เออ หายไปไหน <laughs> คนที่ดูประจำนะก็ชอบแม่ใหญ่ทองม้วน เพราะว่าบางทีไม่ได้ทำ ไม่ได้ออกมาหลายวันก็ถามหา ไม่เห็นแม่ใหญ่ทองม้วนว่ะ แม่ใหญ่ทองม้วนลาป่วยจ้ะ <laughs> ถ้าไม่ออกมาแสดงว่าลาป่วย โอ้ยเผ็ด เผ็ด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 นำ เผ็ดนำเค็ม หวานนิดนิด เปรี้ยว กินกับเส้นหมี่นี่นะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เผ็ดก่อนถึงจะกินเส้นหมี่ กินส้มตำก่อน ฉันอยากจะกินส้มตำใส่ใบไอ้นี่นะ ส้มตำใส่ใบมะขาม ฉันอยากจะกินส้มตำใส่ใบมะขามฉันอยากกิน หาใบมะขามหาซื้อยากเหลือเกินใบมะขามเนี่ย ไม่มีขาย โอ้ยเผ็ดเผ็ด very spicy 好辣啊！木瓜沙律，落咗辣椒25粒，25粒泰國辣椒啊，勁辣啊！話俾你聽啊，辣先至食米粉啦。今日又唔想食飯啦，想食一啲米粉。วันนี้กินบ่ายจ้าวันนี้กินสายละ วันนี้บ่าย 2กว่า บ่าย 2 15 นาทีเพิ่งจะมากิน ข้าวเที่ยงนี่แหละข้าวเที่ยง โอ้ยเผ็ด ไม่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ มาเด้อจ้าแซ่บๆเหมือนกันจ้า ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวหาข้าวหาปลากินเด้อ โอ้ยเผ็ด <coughs> โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว กินหมี่ก่อน ผัดหมี่แซ่บๆ ผัดหมี่ฮ่องกงจ้ะ มาเด้อ <coughs> Very yummy. Come on, everybody. ของกินนะที่บ้านฉันไม่อดไม่อยากหรอกพี่น้อง จะกินอะไรก็มี ลูกกับผัวฉันน่ะชอบให้ฉันทำกับข้าว อย่างผัวฉันน่ะไม่ค่อยชอบกินอาหารนอกบ้านเท่าไหร่ ว่าอาหารนอกบ้านมันบ่ค่อยแซ่บ ไม่มันก็เค็ม เนี่ยฉันทำทุกวันทุกวันนะกับข้าว วันละสามสี่มื้อ วันนี้ฉันทำกินเองนะ ฉันทำสองมื้อแล้วนะ เดี๋ยวลูกสาวฉันกลับมา ฉันทำอีกมื้อหนึ่ง ลูกสาวฉันกินเสร็จ เดี๋ยวผัวฉันกลับมา 3 ทุ่มผัวฉันกลับมา ฉันทำอีกมื้อหนึ่งละ 我一日煮好多餐啊，一日。嗱，譬如自己食啦，自己食兩餐啦，又要煮兩餐啦嚇，煮兩次啦啊。如果食唔同餸就兩次啦。咁啊，我個女翻嚟啦，放工翻嚟又食一餐啦，又要煮俾食啦。嗱，我個女食完咧，我老公9點翻嚟，我就煮多一餐啦，係嘛，三四餐啦一日。因為食啲餸係唔同啊，食啲餸唔同㗎。一日啲食啲餸都好多樣，一日不停咁諗餸啊，煮咩好啊？ I cook many time a day, three or four time cooking. I cook for myself, I cook for my daughter, I cook for my husband. I have to thinking for food. <laughs> What I want to make and what I want to cook. We eat not the same food. แซ่บหลายพี่น้อง กินซะก่อน โอ้ย อันนี้เผ็ด เดี๋ยวกินก่อน กินให้หมดก่อน อาหารไทยก็เริ่มหมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ตู้เย็นนะ มีแต่น้ำพริก เดี๋ยวดูวันเสาร์ว่าสามีหยุดหรือเปล่าวันเสาร์ จะให้ไปซื้ออาหารไทยให้ กินแต่อันเดิมๆก็เบื่อเหมือนกันแล้วแม่ค้าเอ้ย หาอันใหม่ๆมาขายเนี่ย ให้กินแต่แบบเดิมๆ น่าเบื่อ หาแนวใหม่ๆมากินแน่เด้อ มีขายทุกวัน ทุกวันมีขายอยู่ทั่วไป กะเพราโหระพา กะเพราโหระพาอยู่นั่นแหละ ผักอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีหรอก ปีที่แล้วฉันไม่กินสะเดาอ่ะปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้กินสะเดาเลยปีที่แล้วเนี่ย ส้มตำหมดแล้ว มะละกอมีอยู่หน่อยเดียว อย่าลืมเด้อฝากหน่อยนะคะ ฝากกดแชร์กด subscribe ให้นำเด้อ มันจะได้ถึงพันไวๆ ส้มตำหมดแล้ว กินผัดหมี่ก่อน ฉันกินมื้อนี้แล้วฉันก็ตอนเย็นฉันก็ไม่กินแล้วไง ฉันกะว่าจะกินหมี่เนี่ยเดี๋ยวสัก กินซะก่อนตอนนี้ ประเดี๋ยวสักเย็นๆเดี๋ยวฉันจะกินหมี่ต่อ กินหมี่อย่างเดียวเพราะว่าฉันผัดเยอะฉันผัดจานเบ้อเร่อนะจานใหญ่นั่นน่ะกินคนเดียวอ่ะ ตอนเย็นฉันก็ไม่กินไง ถ้าเลย6 โมงแล้วฉันไม่กินข้าว โอ้ยเผ็ด เดี๋ยวกินปูเค็มก่อน เที่ยวนี้ไม่ไหว เที่ยวนี้ปูเค็มเค็มเกินนะ ไม่เหมือนเที่ยวก่อนนู้น รู้สึกว่าเขาจะใส่เกลือเยอะไปหน่อย หรือว่ามันยังไม่เป็น มันยังไม่ค่อยเน่านะปูน่ะ ถ้ามันเน่าแล้วมันเน่าได้ที่แล้วมันจะอร่อย ปูเค็มมันต้องเน่าๆมาถึงจะอร่อยนะ เอาไว้ให้อากาศดีๆก่อนให้แบบว่าโควิดมันซาซะก่อน ฉันจะออกข้างนอกไปถ่ายคลิปให้ดูนะ คลิปวิวฮ่องกงอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปแนะนำ ฉันจะไปถ่ายให้ดู ตอนนี้ยังไปไหนไม่ค่อยได้จ้า อยู่แต่บ้านนะทำคลิปแต่บ้าน เอาไว้ให้โควิดเนี่ยมันซาลงซะหน่อยนึง เอาไว้ตอนที่เขาไม่ค่อยเขาเลิกให้ใช้ใส่หน้ากากแล้วหน้ากากอนามัยอ่ะเขาเลิกแล้ว เนี่ยตอนนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะว่าง เดี๋ยวฉันจะไปข้างนอก ออกข้างนอกนะ ออกไปเที่ยว จะถ่ายคลิปให้ดู ปีนี้ยังไม่รู้ว่าเขาจะจัดอะไรเทศกาลดอกไม้หรือเปล่านะ เทศกาลดอกไม้รู้สึกว่ามันจะเป็นเดือน 3นะ เทศกาลดอกไม้อ่ะเขาจัดดอกไม้อ่ะ เทศกาลเนี้ย เดี๋ยวไม่รู้ฉันจะได้ไปหรือเปล่า ต้องดูก่อน เพราะว่าเขายังเคร่งครัดอยู่ก็คงจะไม่ไปอ่ะ เพราะว่าคนเยอะ คนเยอะไง เทศกาลดอกไม้ จะไปถ่ายดอกไม้ให้ดูไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ไม่ได้อยู่แถวบ้านหรอก อยู่ฝั่งฮ่องกงนู่น อยู่ฝั่งฮ่องกงต้องนั่งรถไป โอเค กินแค่นี้แหละ เหลือเส้นหมี่ไว้ เอาไว้สักเย็นๆ 4-5 โมง ส้มตำกินหมดแล้ว อู้ แสบท้อง <laughs> ฉันใส่พริกไป 25 เม็ด เพราะว่ามะละกอก็น้อย มีอยู่นิดเดียวมะละกอ กะว่าเหลือไว้ให้ลูกสาวนะ ลูกสาวไม่กิน ลูกสาวไม่ว่างจ้ะ ลูกสาวกลับดึก ลูกสาวฉันเลิกงานกลับมาก็เที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 กลับมาก็นอนแล้ว บางทีอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เจอกันหรอก เพราะว่าลูกสาวกลับมาฉันก็นอนแล้วไง บางทีอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย แต่ไม่ค่อยเห็นกันนะ ไม่ค่อยเห็นหน้ากันน่ะ <laughs> อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆ ยังไม่ค่อยเห็นหน้ากันน่ะ ตอนเช้าก็ออกแต่เช้าละ ลูกสาวฉันน่ะออกแต่ ตื่นตี 4 อาบน้ำแล้วตี 5 ครึ่งเนี่ยออกจากบ้านแล้ว ฉันยังไม่ตื่นเลยอ่ะ ฉันยังไม่ตื่นแล้ว ลูกสาวฉันออกไปแล้ว ฉันก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกแล้วทีเนี้ย พอกลับมาก็เที่ยงคืนตี 1 ตี 2 อ่ะ ฉันก็นอนแล้วทีเนี้ย เพราะว่าถ้าลูกสาวฉันน่ะเข้างานเช้าไง เข้างานกะเช้าอ่ะ เขามีกะเช้าแล้วก็กะกลางวันกะบ่าย ถ้าว่าเข้าบ่ายเนี่ย ก็ยังว่าพอเห็นกันนะ เข้าบ่ายนะ เข้าบ่ายตอนเช้าก็นอนอยู่ บ่ายหน่อยก็ออกไปทำงาน ก็ยังว่าจะได้เห็นหน้ากันนะ ถ้าเกิดว่าเข้าเช้า ไม่ได้เห็นหน้ากันละ 4-5 วันไม่ได้เห็นหน้ากันหรอก ไปแล้วจ้า แค่นี้ละจ้า โอ้ย เกือบลืม <laughs> โอ้ย ฉันพยายามจะไม่ลืมนะ พิเศษนะจ๊ะ สำหรับใครที่วันเกิดนะคะ วันนี้นะคะ สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ขอชีวิตมีแต่ความสุขจ้า ลา กำหยาดปิ้งก่อสร้างหยาดจุกเลสร้างหยาดไปหรอลาสั้นแต่กินห้องลา ห้อยห้อยซ้ำซ้ำมาตายกาโอละ แต่อย่าจอยกินนะ ไปแล้วจ้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย